ในภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากออกรถแต่ออกรถไม่ได้ติดเครดิตบูโรกันถึงแม้ว่าเรามีความตั้งใจสูงมากแต่แบงค์ไม่เห็นครับว่าเรามีความตั้งใจสูงที่อยากจะผ่อนออกรถได้แต่มาที่รถบ้านคุณภาพดาบวันชัยความตั้งใจของท่านครับจะฝันจะเป็นจริงที่อยากจะมีรถสักคันหนึ่งแต่ว่าไม่มีเงินสดอยากผ่อนตรงกับเต็นท์ผ่อนตรงกับรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยครับผ่อนสบายๆครับเงื่อนไขเราครับเราใช้เรียกว่าเงื่อนไขแบบเป็นกันเองในการติดตามทวงหนี้เราจะมีหลักอยู่2หลักของเราก็คือ1ในเรื่องของเพราะว่าเต็นท์ของเราไม่ได้เช็คเครดิตบูโรเพราะว่าเต็นท์ของเราคือเป็นการผ่อนกันเองแบบเหมือนชาวบ้านผ่อนกันอยากจะผ่อนตรงกับเต็นท์กันเอง2หลักครับหลักแรกก็คือมีเงินดาวเยอะเงินดาวเยอะเนี่ยก็ทำให้เต็นท์ลดความเสี่ยงไปได้อย่างเช่นดาว 50% หรือดาวอาจจะมากกว่า 50% แล้วเราก็พิจารณาลูกค้าก็สามารถปล่อยสินเชื่อได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปตรวจสอบถึงอาชีพหรืออะไรที่อยู่ที่ไหนหรือยิ่งถ้าลูกค้าดาวเยอะมากๆอย่างเช่นลดราคา 200,000 ดาว2ใน3ส่วนดาวไปแล้วสัก 130,000 อย่างเงี้ยอีกแค่ 70,000 เต็นท์ก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้เลยว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถมีเงินสดออกรถได้ทันทีกับรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยเพียงแค่สำเนาบัตรประชาชนใบเดียวทำสัญญากันรับรถได้เลยส่วนรถที่ผ่อนตรงกับทางเต็นท์ลูกค้าก็สามารถมั่นใจได้ว่าผ่อนจบจะเป็นรถชื่อของเราแน่นอนก็คือเป็นการทำสัญญากับเต็นท์ตรงรถคันนั้นครับส่วนใหญ่ก็จะรถของเราจะเป็นรถที่โอนเข้าชื่อทางเต็นท์อยู่แล้วก็จะเป็นการผ่อนกับเหมือนกับเจ้าของเต็นท์โดยตรงให้ลูกค้าสบายใจได้ว่าเราได้ซื้อขายรถกับเจ้าของโดยตรงชื่อตามเล่มอุ่นใจเวลาผ่อนหมดก็สามารถที่จะติดตามได้ว่าเราซื้อกับใครไม่ใช่ว่าโอนลอยมาถึงเวลาเต็นท์มาบอกว่าบัตรประชาชนขาดหมดอายุเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะเราคือมืออาชีพแล้วก็หลักอย่างที่2ครับในกรณีที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้มีเงินดาวเยอะขนาดนั้นอย่างเช่นอาจจะมีดาวแค่ประมาณสัก 30% อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้มีเงินดาวถึงแบบขั้นถึงครึ่งราคาของรถเราก็จะมีหลักในการปล่อยสินเชื่อก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยครับมีความน่าเชื่อถือในอาชีพแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งสามารถตรวจสอบได้ครับเช่นมีพักทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพปริมณฑลบ้านพ่อบ้านแม่หรืออยู่อาศัยมานานแล้วในกรณีที่ลูกค้าผ่อนบ้านอยู่มีใบเสร็จผ่อนบ้านงวดสุดท้ายครับอันเนี้ยครับทำให้ทางร้านก็คือทางเต็นท์เรามั่นใจได้ว่าลูกค้าเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งถ้าลูกค้าไม่ผ่อนเราสามารถติดตามรถได้ครับอันเนี้ยเราก็คุยกันไว้ส่วนกรณีผ่อนล่าช้าก็จะเป็นการคุยกันได้ครับเช่นมีความล่าช้า ติดอะไรปัญหาอยู่ก็คุยกันได้เพราะว่าเราไม่ได้อยากยึดรถเราอยากขายรถให้ลูกค้าได้รถไปใช้ฉะนั้นแล้วเราก็ช่วยกันจนกว่าลูกค้าจะผ่อนรถจบอย่างแน่นอนส่วนเงื่อนไขครับง่ายๆของเราครับก็เป็นเงื่อนไขที่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดก็คือไม่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดลูกค้าอยากผ่อนระยะสั้นผ่อนระยะยาวได้เลยข้อดีครับก็คือเราคิดเป็นรายเดือนครับถ้าลูกค้าเนี่ยอยากจะผ่อนแค่10 เดือนจบ12 เดือนจบ18 เดือนจบได้เราคิดดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.25% ต่อเดือนเท่านั้นเองครับส่วนสำหรับลูกค้าดีๆเช่นมีดาวค่อนข้างเยอะหรือไม่เยอะก็ตามอาจใช้ว่ามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งติดตามหนี้ได้ง่ายนะเราอาจจะลดดอกให้เหลือดอกร้อยละบาทต่อเดือนฟังดูครับอาจจะสูงผมบอกไม่สูงเลยนะครับเพราะว่าของเราไม่คิด VAT 7% เหมือนเวลาจัดไฟแนนซ์เวลาจัดไฟแนนซ์น่ะจะโดน VAT 7% แล้วก็จะโดนบังคับทำประกันคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์เรียกว่าประกันชีวิตนั่นแหละที่ว่าอาจจะเป็นขายเบี้ยตามอายุซึ่งบางทีเบี้ยมันก็หลายหมื่นบาทมากเช่นเบี้ยบางทีอาจจะ 30,000 40,000 50,000 ครับเป็นสิ่งที่บางทีลูกค้าเนี่ยอาจจะมีประกันหลายตัวอยู่แล้วเป็นการถูกภาคบังคับทำโดยใช่เหตุเพราะว่าเต็นท์เราไม่ได้ขายประกันชีวิตอะไรตรงนั้นครับส่วนประกันรถยนต์ครับเราก็ทำแค่ตามเหมาะสมของรถเช่นถ้าเกิดยอดกู้ยอดคงค้างไม่เยอะมากเนี่ยเราก็ให้ทำประกันชั้น3ได้ประกันชั้น3รถเก๋งเบี้ยก็ประมาณ 2,000 รถกระบะก็ประมาณ 2,500 ประกัน3บวกเบี้ยก็ประมาณ 5-6,000 เท่านั้นเองครับหรือ2บวกก็ประมาณ 6-7,000 ประมาณนี้ครับชั้น1เราก็ไม่จำเป็นต้องบังคับทำการผ่อนตรงกับเต็นท์คุ้มค่าตอบโจทย์ครับฉะนั้นใครที่มีอยากมีฝันอยากมีรถสักคันหนึ่งแต่กู้ที่ไหนไม่ผ่านแล้วครับรถบ้านคุณภาพดาบวันชัยคือทางออกให้ทุกท่านครับได้มีรถไว้ใช้ครับกับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้หรือในเทศกาลอื่นๆครับที่จะเกิดขึ้นให้เราได้มีรถไว้หรือหน้าฝนเนี่ยบางทีขับมอเตอร์ไซค์ก็เปียกนะมาขับรถยนต์กันดีกว่าครับโอเคฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ